คุณเคยรู้สึกไหมว่าในความสัมพันธ์เนี้ยคุณไม่มีพื้นที่ให้ยืนเหมือนมดตัวเล็กๆที่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเอ่ยปาก ถ้าความรู้สึกนี้คือคุณลองฟังคลิปนี้ให้จบ มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนทุกอย่างนะ แต่มันอาจจะทำให้คุณเข้าใจหัวใจตัวเองมากขึ้น ความรักครั้งนี้มันอาจจะทำให้คุณต้องย้อนกลับไปตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันดีพอแล้วหรือยัง ความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะยึดติดมากเกินไป จนค่อยๆกลืนตัวคุณเองไปทีละนิดทีละนิดในบางครั้ง คุณอาจจะพึ่งพาเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรือการใช้ชีวิต ความรักเลยอาจจะเป็นความว่างเปล่า ที่คุณต้องยืนอยู่คนเดียว โดยขาดพื้นที่ในการรับฟัง บางคนเพิ่งผ่านการทะเลาะแล้วเพิ่งกลับมาปรับความเข้าใจกันก็มี เริ่มมีแสงสว่าง เริ่มมีความหวัง เริ่มมีการสนับสนับสนุนกัน หรือบางคนผิดหวังมามากๆ เหมือนกำลังเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์จากสิ่งที่เคยเจ็บปวด คุณเริ่มหายใจโล่งขึ้น ขึ้นมานิดนึง แล้วมองเห็นแสงสว่างที่ปลายทางอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าแม้จะมีความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจกันก็จริง แต่ในใจลึกๆก็ยังมีคำถาม แต่ก็ไม่กล้าถามหรอก ยังมีความอยากรู้อยากเห็น ยังแอบส่อง แอบสืบ แอบสังเกตนะ เพราะความรักครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ความสุขที่สุขสุดๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าอยู่ไประแวงไปมีคำถามไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่กล้าถามไม่กล้าแสดงจุดยืนในสิ่งที่เราสงสัย ความชัดเจนและความเข้าใจคือสองอย่างที่คุณต้องการในความรักครั้งนี้ มันเหมือนมีเส้นบางๆอะค่ะที่คั่นระหว่างความเข้าใจกับความเคลือบแคลงสงสัย แต่มันก็ไม่กล้าถามอะเพราะรู้ว่าถ้าถามเดี๋ยวมันจะมีปัญหา มันมีคำถามบางอย่างที่ยังไม่ได้รับคำตอบในใจจริงๆ มันเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ได้รับการยืนยัน ความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือด้วย ในเรื่องของเวลาการเงิน แต่ในขณะเดียวกันทั้งคู่ก็เคยผ่านบททดสอบมามากมายนะในชีวิต มันเหมือนกับว่าเราผ่านจุดนั้นมาแล้วอะแต่มันก็ยังมีคำถามอยู่ในหัวอยู่ดี ตอนนี้มันมีการเริ่มวางแผนอนาคตนะร่วมกันรวมถึงเป้าหมายในวันข้างหน้า มีความมั่นคงขึ้น มีความภาคภูมิใจ กล้าแสดงออกต่อสังคมแหละเออว่าเรารักกัน แต่ลึกๆข้างในมันยังมีความปรารถนาที่ยังอยากได้คำชม อยากได้เป็นคนสำคัญ อยากได้คำยืนยันว่าเราอะดีพอ ทุกอย่างมันเริ่มมีระบบมากขึ้นนะ เป็นไปตามแผนไปตามเป้าหมาย แต่ในขณะเดียวกันความมั่นคงเนี่ยก็เป็นเหมือนดาบสองคม ที่นำไปสู่ของการควบคุมเจ้ากี้เจ้าการ ความสัมพันธ์กลายเป็นพื้นที่ของกฎเกณฑ์มากกว่าพื้นที่ของหัวใจ ความหวานค่อยๆหายไป ท่ามกลางความจริงจังที่มีเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีนิสัยอย่างนี้คือมีความนิ่งแต่ลึกซึ้ง ภาพของคนที่เก็บอาการเก่ง ไม่ค่อยพูดแต่ใส่ใจรายละเอียด มีความเป็นผู้ใหญ่มองความรักด้วยเหตุผล ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบดราม่า ต่อให้ในใจมีความหึงหวง เขาก็จะไม่แสดงออกเลือกที่จะเงียบ เพราะสำหรับเขาการกระทำเล็กๆน้อยๆ ก็คือการแสดงความรักทุกวันนั่นแหละ แต่อีกคนไม่เข้าใจ มีช่วงเวลาที่เงียบนะ แล้วก็ประเมินหัวใจตัวเอง มีโอกาสสูงนะ คู่ที่เกิดในราศีกรกฎ หรือความสัมพันธ์ของกรกฎในการที่จะกลับมาคืนดีหรือเริ่มต้นใหม่ โดยที่ในช่วงของเดือนมิถุนาเนี่ยจะกล้ารับผิดชอบต่อความต่อการกระทำของตัวเอง กล้ายอมรับผิด กล้าแก้ไข พร้อมกับให้โอกาสอีกฝั่งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ไม่ฝั่งเราก็ฝั่งเขา เพราะเมื่อความเงียบเข้ามาแทนที่มันจะทำให้เข้าใจตัวเองมากขึ้น และรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ถ้าคลิปนี้คือคลิปที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออใช่แหละนี่คือตัวฉันกดไลค์ให้แม่หมอด้วย ให้รู้ว่าเราเข้าใจตรงกัน กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเพื่อบางคนเขาต้องการอยากได้ยินคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหน ใครอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย